ต้องต้องการอะไรบางอย่างอะครับ
อ่าพี่ตั้มขอพูดครับพี่
ยังพูดไม่เสร็จครับอย่าแทรก
เอาคุยไปเลยไหม
ได้ครับได้ครับ
ได้ไหมเอาพี่จะในเมื่อมากันอย่างนี้แล้วกูจะมานั่งหาถูกผิดทำไมอะ
ได้ครับสี่ไฟได้ไหมครับพี่ตา
ได้
ผมเอาห้าครับพี่เพราะว่าโดนแทงครับ
อยากใช้ไมค์เสียงดังอีกแล้วทำไมชอบทำไมชอบทำอะไรแบบทำไมชอบทำอะไรที่แบบโดดเด่นวะฮัลโหลทุกคนไมค์ผมดังก็อย่าโกรธผมนะฮัลโหลได้ยินปะแป๊บนึงนะครับ
เอนโดมาโม
ชอบโดดเด่นอีกอะ
มา ยี่สิบ บาท
เฮียอยากโดดเด่นก็ไม่บอกชอบโดดเด่นไอ้เฮีย
ด่า
ป่วยอะไรของมึงวะไอ้เฮีย
แล้วแก๊งที่รออารอไม้หันอากาศกอกัน
ขยะไม่ต้องทำหรอกเนาะไร้สาระไอ้เหี้ยทำทำเหี้ย
โอ้พี่ติ๋มโดนโดนขโมยนะโดนสูตรดำขโมยอ่ะผมบอกไว้
ไม่คือมันมันไม่จำเป็นที่ต้องทำผมถึงบอกนี่ไงคุยปกติคุยแบบ เดี๋ยวค่อยดีกว่าตอนนี้ตรงนี้มันอยู่ที่ตรงคุยไงมันไม่ใช่วงไฟ
พาวเลยพี่พาวเลยพี่
ในส่วนตอนนี้ไม่เอาหรอก
พอได้พอได้
ไม่ทำหรอกเสียงดังเกิน
เอาไปเลยพาไป
ต้องไปกับพี่หมีเมาอ่ะ
ไม่ผมปกติแล้วใช่ปะไม่ไม่ไม่เลือนแล้วเนาะโอเค โอเคครับ
ฮัลโหลครับ เอ่อมันละแล้วก็มันครับ
เหลือหนึ่งนาทีแล้วครับพี่
เราหันข้างนะครับ มันเป็นทิศแก้ เอาไปแก้กันนะครับมันละมุมแก้เขาเรียกมุมแก้
แนวหนึ่งนะไอ้ด้านหลังเอาเมฆมานี่มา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 พร้อมนะครับสภา
นะครับ
กวนโกดถอยหลังหน่อยครับ
โค้ชหันหน้ามาคุยครับ
ครับผมคุยแล้วครับพี่ตั้ม
หลุยเรียกพี่มาไม่ใช่เหรอครับ
อ้าวก็พี่อ้าวพี่ไปคุยอะไรกันมาอ้าว
เดี๋ยวใจเย็นครับอาทางโกดครับรบกวนถอยอีกนิดนึงครับแล้วแล้วมาเทศเดินขยับหน้าขึ้นมาอีกหน่อยครับ
ได้ครับเอ้ยเรามายืนกันดีๆหน่อยน้องอย่างอย่างอย่างนี้โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ครับ
พร้อมคุยไหมครับทั้งสองแก๊ง
พร้อมแล้วครับ
ใจเย็นเคน
นี่แหละผมก็โดนพวกพี่ตั้มแทงมาไงก็พี่ตั้มแบบต้องการยังไงครับพี่พี่ต้องการกี่ไฟกี่เอ็มดีครับ
ไม่ไม่ไม่อยากเล่นเลยครับเอาจริงๆแล้วอะตอนแรกผมนึกว่าไม่ใช่โกนไง
แกงหมื่น
อ๋อนี่คืออ๋อ
ผมผมคิดว่าเป็นแบบพวกเลื้อนตามโต๊ะโต๊ะครับ
ไม่รู้ดิพี่ผมบอกว่าพี่ผมใส่ก่อนแล้วอยู่ดีก็เดินมาแทงก็นั่นแหละพี่มันแทงกันไหมพี่ตั้มไม่ต้อง
ไม่มันไม่ใช่
อ้างดีกว่า
มันไม่ใช่อยู่ดีๆนะหลุย พี่อยากให้สภาเข้าใจด้วย เพราะว่าพี่พี่ไม่อยากเล่นเลยครับ
สรุปแทงไหมครับ
ถามว่าแทงไหมก็แทงครับ แต่ว่าพี่คิดว่าเป็นเลื้อนแถวนั้นครับ
ครับ
เพราะว่าใช้คำพูดแบบมันมันเหมือนเลื้อนๆนะครับ ที่พี่เจอบ่อย พี่พี่กำจัดไปหลายตัวแล้วไงผมพี่พี่ก็เลยคิดว่าเป็นเลื้อนไงครับ
เขาพูดสวยหรู
เท่เลยครับพี่โอเคครับ
ไม่คือทำไมต้องพูดว่าอะไรอย่างนั้นด้วยครับ แล้วมันเป็นคำพูดที่มันมัน
มันอันนี้
มันไม่ดูไม่เหมือนเลื้อนตรงไหนครับ
พี่
ก็พี่รู้สึกว่ามันเหมือนเลื้อนอะแถวนั้นอะ
ผม
ลองถามสิว่า
ผมก็รู้ สึกนะว่าเหมือนเหมือนมีเลื้อนเหมือนกันนะเพราะ
หลุยหลุยลองถามเขาหรือยังครับ
ก็ตีกับเลื้อนเลยก็ตีกับเลื้อนไหวเปล่าตีกับเลื้อนเลย
เอางี้เลื้อนกับเลื้อนตีกันเพราะว่า
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าพี่ผมขับรถไปตรงโป๊กเกอร์โดนปัก อี เอ็ม พี พี่ผมก็นึกว่าเลื้อนก็เลยพูดไปว่าไอ้เลื้อนต้นไหนมันปักแล้วพี่
เลื้อนมันจะมีเลื้อนมันจะมีอี
ก็าแทง ก็
เอ็ม พี ด้วยเหรอครับ
แต่มันมีเลื้อนปัก อี เอ็ม พี จริงนะ
เออใช่แต่มันมีเลื้อนปัก อี เอ็ม พี ไง
แบบนี้เขาปัก อี เอ็ม พี กันแล้วเหรอ
คนนิสัยแบบเรือนๆอ่ะ
เอ้ย
ใช่ก็คือเจอนิสัยเลื้อนมาก็เลยเลื้อนกลับก็เป็นเลื้อนกับเลื้อน
สรุปต้องคุยกับใครครับเนี่ย
ก็คุยเลยครับ
คนคนไหนหัวหน้าครับ
ผมครับ
หันมาหน่อยได้ไหม
ไม่หันครับ
อาจจะมีคนหันนะครับเนี่ย
นั่นแหละครับ พี่ก็ก็มีเรือนมาปัก อี เอ็ม พี ผมก็เลย พี่ผมก็เลยเลื้อนใส่
สภาครับคือ
ก็เป็นเรือนเจอเรือน
ผมผมพูดจริงๆครับว่า ผมผมคิดว่าเลือนจริง ๆ แล้วแบบ ผมไม่ได้ตั้งใจเลยครับ
สภาครับ ผมก็พวกผมก็คิดว่าเรือนจริงครับ พอไปเล่นโป๊กเกอร์ดีๆโดนปาก อี เอ็ม พี
สภาครับ แต่ว่าเลือนจริงๆหรืออะไรเขาไม่น่ามี อี เอ็ม พี หรอกครับ เพราะว่ามันมันไม่ใช่อันถูกๆอะครับ อันละเป็นล้านนะครับ
แต่มันมีเรือนเฉยพี่ก็พูดก็พูดไปพี่
อ่าอันนี้เรา
เหมือนจะโชว์เลยไม่รู้ อี เอ็ม พี ลูกก็ไม่กี่บาท
เออหมอชุบผมมาก็แทงอีกนะ
อันนี้คือเรื่องเกิดเมื่อ
เมื่อคืนครับ
เมื่อคืนใช่ไหมครับ
พระเจ้าตากสินเปมา ยี่สิบ บาท
เรื่องเกิดเมื่อคืนอ่ะเหตุการณ์เป็นยังไงครับที่โต๊ะ
การเป็นยังไงเล่าให้เล่า
เหมือนแบบว่า
ขอบคุณครับ
เหมือนผมไม่รู้หรอกว่าใครปัก อี เอ็ม พี ผมก็เลยแบบว่าพูดไปไงแบบ
พูดอีกอะ
เฮียแบบมันแบบเหมือนเหมือนเรือนะครับ ปัก อี เอ็ม พี แบบสองรอบอะครับ รอบแรก รอบแรกรอบแรกก็แบบว่าเออผมก็งงปักทำไม ผมก็เลยแบบว่า งงไง ผมก็เลยใช้คำพูดของผมไป รอบสองก็ปักอีก แล้วเหมือนแบบว่าเขาน่าจะเด้งไงเลยเดินมาหาแบบ เดินมาแบบว่ามาทำอะไรใส่ผมไม่รู้แล้วก็มาแทงผม ผมก็เลยแบบมีปากมีเสียงกันตรงนั้นด้วย
อ่าอันนี้ขอค้านครับสภาเหมือนแบบหน้าพี่ตั้มน่าจะเด้งเด้งเด้งออกออกหน้าให้เรือนมั้งครับว่าพี่ตั้มไม่น่าเลือนเองหรอกเป็นระดับตั้งสูตรขาวไม่น่าแบบไปเลือนไล่ไป เอ็ม พี โป๊กเกอร์หรอกเพราะว่าผู้คนก็อยู่เยอะแยะ เป็นเป็นผมก็ไม่ทำหรอกครับ อย่างนั้นนะมันแบบอะไรก็ไม่รู้อะ
คือเวลาจะเล่าอะไรอ่ะเล่าให้มันแบบตรงๆได้ไหมอะครับ
เอ้าก็พี่ตั้มก็อ่ะพี่เห็นอ่ามันมีคนปัก อี เอ็ม พี ใช่ไหมแล้วพี่ก็มาแทงพวกผมพวกผมด่าเลื้อนไง พี่ก็ออกหน้าให้เลื้อนใช่ปะล่ะพี่ไม่น่าทำเองหรอก
คือสสภาครับมันมันเป็นอย่างนี้ครับอ่าอันนี้ผมพูดแบบในในมุมผมให้ฟังบ้างแล้วกันนะครับก็คือว่า
ได้ ครับ
อี เอ็ม พี ลูกแรกที่ปักไปอะครับ คือมันมันปักผิดครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งตรงนั้นอะผม
ไม่ได้เข้ามาเลย
ผมไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ว่าตรงนั้นอะมันไม่ได้มีมันเป็นจุดที่แบบรถไม่ควรจะมาอะไรอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นตรงแถวโต๊ะครับ อ่า แล้วทีนี้อยู่ๆสักพักหนึ่งอ่ะมันมันไม่ใช่ว่าเพิ่งปักแล้วก็มีคนแพร่มออกมาครับ แต่ว่ามันเป็นการปักไปสักสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็อยู่ๆก็อยู่ๆก็อยู่ๆก็ขับรถเข้ามาหรือว่าอยู่ๆก็พูดเพื่อที่จะแบบว่า ต้องต้องการอะไรบางอย่างอะครับ
อ่าพี่ตั้มขอพูดครับพี่
ยังพูดไม่เสร็จครับ อย่าแทรก
อ๋อโอเคครับพี่
ก็คือหลังหลังหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็พูดพูดไม่ดี แล้วทีนี้ผมก็เลย ผมก็เลย ผมก็เลยไม่ชัวร์ว่ามันเป็นเลือดหรือเป็นอะไรผมผมอะอยากรู้ว่ามันเป็นตัวไหนไงที่พูด ผมก็เลย ผมก็เลยแบบว่าให้น้องอะทำอีกทีหนึ่งแล้วแล้วสรุปผมก็ก็เจอเรือนตัวนั้นแล้ว ก็แค่นั้นเองครับ
อ่าพี่สภาครับเป็นมุมผมพูดนะครับ ก็คือ
แล้วทีนี้แล้วทีนี้
แล้วจะให้ผมพูดไหมครับเนี่ย
ไม่ผมยังพูดไม่เสร็จเลย ผมยังไม่ได้บอกผมพูดเสร็จเลยนะ
เฮ้ย
มันยังไม่จบเลย
พูดดิ
ไม่
เยอะแยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไดมอนเฮดพูดอีกแป๊บ
ไม่ได้โตวาทีไม่ได้โตวาทีมันไม่ได้มีเวลา
โอเคครับครับครับผมขอบคุณครับ
ครับอ่าแล้วพอทีนี้หลังจากตรงนั้นเสร็จปุ๊บก็ก็มีปากเสียงอย่างที่ว่าจริงนะครับ แล้วก็ แล้วก็โดนโดนกระทืบครับแค่นั้นเอง
อืม
ประมาณนี้ครับ
จบจบยังครับ
จบแล้วครับ พูดได้เลยครับ
อ่านั่นแหละครับพี่สภาก็คือว่าผมไปเล่นโป๊กเกอร์นั่นแหละ วง อี เอ็ม พี มันไม่ใช่วงโป๊กเกอร์ครับที่เขาปักมาปุ๊บวงไม่อย่างใหญ่อะแล้วรถจะเอารถเข้าไปเก็บเนี้ยก็โดน อี เอ็ม พี พังอ่ะก็นึกว่าเลือน ก็เลยใช้คำพูดที่ไม่ค่อยดีไปครับ แล้วทีนี้เลือนตอนนั้นน่ะก็ปักอีกรอบครับ
รถมันแช่อยู่ อี เอ็ม พี ไม่ทำงาน
ก็เลยแบบโอ้โหก็แบบนั่นแหละครับ ก็ยอมรับผิดพี่ตั้มก็แทงผมมาก็นั่นแหละครับ พี่เล่นให้ได้ก็ได้ครับ
ก็คือทางฝั่งเนสที่อันนี้เรา
แต่ว่าแต่ว่าที่ผมแทงอะเหมือนจะไม่ใช่แกงโกนะครับ สภาผมผมอยากให้สภาขอหลักฐานนะครับ เพราะว่าฝั่งผม
ได้ครับสภาสภาเบอร์อะไรครับ
เอ่ออันเอ่อเราได้ overlay ไว้ไหมช่วงเวลา
มีรูปอะครับ มีรูป
เป็นรูป เอ่อสามารถใช้หลักฐาน overlay กันได้นะ เพราะว่าฝั่งไดมอนด์เฮดเขามี protect
ครับเบอร์เบอร์เบอร์นะครับสภา
อ๋อ
ให้มันเสียเวลาไปกันแหละ
อันนี้ผมไม่มี protect แต่ใช้ได้ใช่ไหมเพราะมันไม่มี
กูด่ามึงยับอยู่แล้ว
protect
ครับ
โอเคครับ พี่เหลี่ยมเอาหลักฐานไปให้เขาสิ พี่ตั้มขอเจอเลื้อน พี่ตั้มครับเจอเจอเรือนตัวนั้นยังไหมที่แบบปาก
ครับ
อี เอ็ม พี เนี่ย
นี่ไงครับ ก็ยืนคุยอยู่นี่ครับ
ใช่พี่เหรอเอ้าเอ้า
ใช่ครับ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ขอโทษทำไมครับหลุยหลุยตั้งใจอยู่แล้วนี่
ไม่ก็ตอนแรกพี่บอกว่า พี่พูดว่าฟิลพี่ไม่ค่อยได้ไม่ได้ปักไงขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
พี่ไปพูดตอนไหนครับหลุย
อันนี้เพิ่งรู้ว่าเป็นพี่ปักขอโทษครับ
พี่พี่เขาส่งส่งมาได้เลยยังไหม
สภาสภาเบอร์อะไรวะ
เบอร์หกแปดเจ็ดหกแปดครับ ขึ้นครับ
ฝั่งโกดโกดครับ เดี๋ยวเราหันหน้ามาคุยกัน
อ๋อเดี๋ยวหันก็ได้ครับ
โอเค โอเค
โอเคครับหันแล้ว
เออเดี๋ยวเราหันหันรบกวนเดี๋ยวหันหน้ามา
ต้องให้สอนเหมือนวัวเหมือนควายอ่ะ
หันหน้าหน่อย
Good boy good boy เก่งมาก
ฮะพี่ตั้มไปเป็นแรปเปอร์ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ได้จูดี้มาครับ
อ๋อ
จูดี้สอนมาใช่ครับ
หายใจไม่ค่อยออก
ค่อยค่อยค่อยคุยนอกเรื่องดีกว่าพี่ตั้มมันหน้าสภาพี่
ไม่ก็เมื่อกี้หลุยถามนี่
ฮะถามว่าอะไรพี่
แจ็คแม่งไอ้นี่ยังวะ
พูดอะไรออกมาลืมบ้างอย่าลืมดิ
ไม่
ไม่มีอะไรหรอกพี่คุยกับน้องคิดเยอะ
ผม บอกหันมาพี่บอกกู๊ดบอย
ก็ตาตามนั้นแหละ
โอเคครับพี่ตั้มใจเย็นพี่
ส่งส่งอะไรนะครับ
พี่ดูเหมือนคนใจร้อนเหรอครับ
ใจเย็นพี่ตั้มใจเย็นพี่ ผมผิดแล้ว
เอาข้าวนะเดี๋ยวมา
ยอมมามายอมรับผิดกับพี่แล้วครับ
Good boy เป็นแรปเปอร์ what the fuck ต้องให้บอกต้องให้บอกก็ต้องให้หันไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยที่แม่งทหารเก่านี่หว่า
นั่นแหละครับพี่สภาก็เดี๋ยวไปคุยเรื่องไฟท์กับไอ้นี่เลยครับไฟท์กับเงินวางเดิมพันครับ
ใช่ได้
พี่สภาครับ อี เอ็ม พี เอามาปักเล่นได้เหรอครับพี่ พี่สภา
ปรับไปปะ
พี่ตั้มครับ
ครับว่าไงครับ
มามายอมรับผิดแล้วนะครับพี่
อะไรครับ
พวกพี่พวกพี่มาแทงพวกผม มายอมรับผิดให้แล้ว
พูดอะไรของมึงวะ
เราที่พวกผมแบบใช้คำปากพร่อยอย่างนั้นไปครับพี่
คืออะไรหรือจะสื่ออะไรครับอันนี้
ก็ก็ผมต้องขอโทษพี่ตั้มไงที่
ขอโทษเรื่องอะไร
ใช้
จะตีกันอยู่แล้วจะขอโทษเรื่องอะไร
คำปากพร่อย ก็ขอโทษพี่ไงพี่เดี๋ยวพี่แบบ
ขอโทษ
นี่ไง
งั้นถ้าเกิดขอโทษไม่ต้องตีกันได้ไหมครับ
ไม่ไม่ได้ครับ
แล้วจะขอโทษทำไมครับ
เปล่าครับเปล่าครับขอโทษเฉยๆครับ เป็นมารยาทครับเป็นมารยาท
คิดอะไรไม่ออกก็อยู่เฉยๆก็ได้ครับค่อยพูด
เป็นมารยาทครับ เป็นมารยาทของอันนี้ครับพี่
มารยาทอะไรครับ
ใจใจเย็นพี่ตั้มผมก็แค่แบบขอโทษ
สิบ บาท
ไม่คือจะพูดอะไร
ก่อนที่มันจะแพร่
คือถ้ามันไม่มีอะไรจะพูดก็ไม่ต้องพูดก็ได้
แกล้ง
เขายังไม่ได้เรียกไง
เป็นบ้าไหนยื่นหน้ามาให้ตบ
จะเดือดกันตลอดไงเลยพี่เบาๆกันบ้างไงแบบอันนี้ผมก็
ก็ถึงบอกนี่ไงถ้าไม่เดือดก็ไม่ตีกันได้ไหมครับ
ก็เดือดอยู่แล้ว
ขอโทษขอโพยกันไป
แต่ผมก็ขอโทษเรื่องอันนี้เฉย
นี่อยู่สภาไม่ไม่ต้องไปพูดอะไรไม่ต้องพูดอย่างนั้นหรอกครับหลุย
ๆโอเคครับพี่โอเคครับ
อ่า
พี่ตะบาครับเดี๋ยวคุยเลยครับ
รอหลุยอย่าใจร้อนสิเขาเช็คอยู่หรือเปล่า รีบเลยขนาดนั้นได้รอก่อนก็ได้โถ
พี่ตั้มครับพี่หน้าสภาอย่าพูดอะไรไปเรื่อยครับน่าจะไม่มีอะไรจะพูด
ขอดู ดูเรื่อง อี เอ็ม พี สักครู่นะ
พูดอะไรไปเรื่อยเลยกูพูดตรงประเด็น
ถ้าไม่มีอะไรจะพูดอย่าพูดก็ได้พี่ตั้มพี่
พี่ว่าพี่พูดเคลียร์ตรงประเด็นสุดๆแล้วนะ
ไม่พี่ก็ผมคุยกับสภาพี่
ครับ
ครับ
คุยกับสภาอะไรของมึงวะกินมะม่วงชิวๆพี่ตั้งสวัสดีครับ
ถึงไหนแล้วนี่ สวัสดีครับ
พี่ตั้มสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับโอ้คุณหลุยกลับปุ๊บก็ลั่นเลยเหรอ
ไม่ไม่ได้ลั่นครับพี่ผม
อ๋อไม่นั่นนะ
โดนพี่ตั้มแทงครับ
อ้าวพี่ตั้มไปไปแทงเขา
อ๋อต้องบอกว่ามันเป็นเพราะปากคนแหละครับพี่ต้า
ก็เป็นเป็นอาถ้าบอกเป็น
ถ้างั้นถ้างั้นโคถ้าพูดกันอย่างนี้ไม่ไต่สวนแล้วนะคุยไปเลยไหม
ปากผม
ได้ครับได้ครับ
ใช่ไหมเอาพี่จะในเมื่อมากันอย่างนี้แล้วกูจะมานั่งหาถูกผิดทำไมอ่ะ
เพราะว่า
ได้ครับ
เจอเรือนไงพี่พี่ต้าเจอเรือนมันก็เลยปากไม่ค่อยดีเวลาเจอเรือน
ไม่เป็นไรเอานี้เดี๋ยวไปไต่กันในไฟเอา
ได้ครับพี่ได้ครับ
ดีกว่ามันจะได้เออ
พี่ตั้มกี่ไฟต์ดีครับ
ทีนี้เดี๋ยวก่อนสามทุ่มนี้ไม่ได้นะเต็ม ถ้าได้คือหลังรี
ได้เลยครับพี่ต้า
ได้ไหมครับได้ไหม
ได้ครับ
สามทุ่มนี้เต็มคู่หมดแล้ว
สองครึ่งได้ไหมอ่ะพี่ต้าพี่ต้า
ไอ้ท็อปสามทุ่มนี้กี่คู่แล้วท็อป
สามครับ
สักครู่นะพี่
เนี่ยสองทุ่มก็เริ่มเลยก็ได้พี่ต้า
ถามได้ไหมเฮดได้ไหมเฮดถ้าเผื่อถ้าเผื่อสองทุ่มครึ่งเราเล่นมาหรือว่าเอาหลังลี
อ๋อหลังหลังรีเลยครับ
ทางงานก็ต้องเพราะฉะนั้นพี่ทำอะไรไม่ได้หรือมันก็จะเป็นตกลงเวลากันไม่ได้เป็นสามชั่วโมงหลังจากนี้ตามกฎก็เป็นห้างั้นไปเล่นหลังรีดีกว่ามันจะได้ไม่เบียดเขาด้วย
ครับพี่ได้ครับ
หลังรีมันจะเล่นเหรอวะ
ไม่แต่ถ้าสมมุติว่าไอ้ถ้าเผื่อคุย
หลุยมึงแย้มตาหน่อย
คุย คุยกันไม่ลงอ่ะ มันก็จะเป็นสามชั่วโมงหลังจากนี้สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม
ครับพี่เดี๋ยวหลังนี้ก็ได้ครับ
ซึ่ง ซึ่งยังอยู่ในช่วงเวลาบังคับไฟอยู่เขาต้องเล่น
อ๋อผมผมเล่นอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
โอเคเขาบอกไม่ต้องห่วงเล่นอยู่แล้วก็คือหลังรีได้ไหมนะ
ได้ครับได้ครับพี่ต้าได้ครับพี่
โอเค เล่นกันห้าไฟเลยนะ เอาไหมหรือมากไปเหนื่อยไหม
ได้ครับ ไม่เหนื่อยครับพี่
ห้าไฟได้ไหมไดมอนเฮด
สี่ไฟได้ไหมครับพี่ตา
ได้
ผมเอาห้าครับพี่เพราะว่าโดนแทงครับโดนแทงมา
ไม่ไม่เอาห้า เต็มๆ อืมเอาเอาเอาเรื่องเงินก่อนนะเรื่องไฟขอจำไว้ก่อนไดมอนเฮดอยากสี่โค้ดอยากห้าแล้วเรื่องเงินอยากเล่นเท่าไหร่อ่ะโค้ด
ได้หมดเลยครับ
โค้ดได้หมดเลย
งั้นหนึ่ง
ถ้า
M ครับถ้าอยากได้หมด
ไม่ได้แทงไปขนาดนั้นแล้ว
ได้เท่าไหร่ครับพี่ตางั้นเงินให้พี่ตาเลือกเลยครับ
ถ้าเล่นห้า fight ได้สาม M ถ้าเล่นสี่ fight ได้สี่ M
เอาห้าไฟครับ เงินผมเหลือแล้วครับ ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วครับ
เอ้ยผมเอาสี่ไฟครับสี่ M ครับ
เยอะเอาเอาเอาสี่ fight สี่ M เหรอตามอ่ะ
เอาห้าไฟครับผมเอาห้าไฟผมไปโดนแทงครับ
ห้าสาม
ใช่ครับพี่
อืมเอาห้า fight สาม M เหรอตั้มเขาโดนแทงว่ะ
ได้ครับพี่ตาได้ครับ
ตามเขาแล้วกันโทษที
โอเคครับ
ผมเป็นห่วงพี่พี่พี่ตั้มนะครับพี่เพราะว่าพี่ก็เอาเงินมาจ่ายพวกผมหลายอย่างหลายทางด้วยอ่ะผมก็ให้พี่ก็ได้ครับสาม M เพราะว่ามันก็อยู่ในระดับของพี่เนาะสาม M
จะไปห่วงเขาทำไมเขาเพิ่งแทงมึงไม่ได้ข่าว
ไม่ไม่พี่เขาเสียมากกว่านั้นนะพี่หลายหลายทาง
ทีนี้เหมือนอันนี้ไม่รู้คิดกันยังไง แต่เรื่อง อี เอ็ม พี ผมไม่รู้ไม่รู้ถูกผิดเดี๋ยวผมหาหาดูให้นะ แต่ว่ามันไม่ได้ไม่เหมือนไม่ได้ ไม่ได้ห้ามกด แต่ว่าให้กดได้เฉพาะเวลามี story แต่ถ้ากดนอก story น่าเป็นโทษปรับอะไรหรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่นะปรับเท่าไหร่นะอ่าโอเคเป็นโทษปรับหนึ่งล้านนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนึงเรื่องเจตนาเรื่องอะไรให้เอาไปดิไปเล่นกันก่อน แต่ว่าพูดให้ฟังเฉยๆฝั่งโกได้สบายใจว่าเขากดวาง อี เอ็ม พี เขาโดนอะไรไหมใช้ได้หรือเปล่าอ่ะเป็นอย่างนี้ไป ตรงนี้เราจะเล่นกันที่ห้าทุ่ม แต่ว่าให้รู้กันว่าเมืองเปิดเมื่อไหร่สามนาทีสามสิบนาทีหลังจากเมืองเปิดเขาเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ผมผมอ่าผมว่าจะลงไว้ห้าทุ่มแต่บางทีถ้าเมืองเปิดแบบสี่ทุ่มสี่สิบอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่ห้าทุ่มนะมันจะเป็นแบบห้าทุ่มสิบอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือสามสิบนาทีหลังเมืองหลังเมืองเปิดหลังรีนี้นะครับ
ได้ครับพี่
เออตรงนี้เอาเบอร์ไว้หน่อยจะเอาเบอร์ไว้หน่อยเดี๋ยวสถานที่แรกสภานัดนะครับ เล่น เล่นกันที่ห้า fight สาม M นะครับ
หายใจไม่ค่อยออกครับตรงเนี้ย
อ้าวจะเอาเบอร์ไหนเอาเบอร์ไหน
โกด
เอาเฮียเจอกัน
เชิญครับ
ขอเบอร์ติดต่อโค้ดหน่อยค่ะ
คนไหนวาง อี เอ็ม พี มาคุยผมหน่อยเร็วคนไหนเอ่ย
โค้ดขอเบอร์ติดต่อ
ผมครับพี่ต้า
เก้าสามตัวแล้วก็ศูนย์ครับ
ไดมอนด์เฮดเขา protect นะพี่
เก้าสามตัวแล้วก็ศูนย์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่ากดหรือยังไงอ่ะกดยังไงอ่ะ
อีอีไม่ครับพี่ตั้มเขาแค่วางผิดครับพี่
กดผิดเหรอ
ใช่ครับ
ตอนแรก
โอเค
แล้วมันจะ
โอเคไม่เป็นไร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 
เขาออกแบบกด cooldown
แต่แต่ อี เอ็ม พี มันมันเหมือนไม่ไม่ทำงานนะครับพี่ตา
ไม่ทำงานด้วยเหรอ
ไม่ทำใช่ครับมันไม่ทำให้รถพังหรือว่าอะไร
ไม่มีเอฟเฟกต์เลยเหรอ
ใช่ครับไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยครับ
ไม่มีครับคนขับ
โอเคเดี๋ยวผม
ชิลอยู่เลยครับพี่
เดี๋ยวผมลองดูแต่ว่าผมไม่คืนนะ แต่ผมไม่ปรับโอเคไหม
ได้ครับ
โอเคครับ
ลองลองลองดูก็ได้ครับผม
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ผมมีครับพี่ตาเดี๋ยวผม
ไม่เป็นไรเราไปโฟกัสเล่นก่อนเดี๋ยวจบค่อยว่ากันเฮ้ยไดมอนด์เฮดคนไหนที่รถคาตัววันนั้นมาหาผมอ่ะคนไหนอ่ะผมจะดึงให้อะ
นะครับ ผมออก
จะรู้เรื่องไหม
รถอ่ะห้าสิบหรือเปล่าครับพี่
คันที่เขาเบิกไม่ได้แล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้เลย
ห้าสิบครับพี่ตารถประมูล
น่าจะ
ชื่ออยู่กับใครอ่ะ
ตอนนี้ไม่อยู่ในแก๊งครับ
เอามีชื่อนามกุลไหม
คินเลนครับ
พูดเลยครับพี่ต่อ
ชื่ออะไรนะ
คินคินเลนพี่เดี๋ยวผมพิมพ์ไปไหมครับ
คินเลนได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้
ยังไงนะครับ
ครับ
ไอไอเรื่องรถสี่ครับมันนานแล้วครับ
เป็นยังไงอีกเดี๋ยวเคลียร์ทีเดียวเลย
ขับขับได้ร้อยห้าสิบครับพี่ร้อยหกสิบ
ใช่ค่ะอย่างนั้น
รถประมูล
แล้วครับใช่ครับพี่ใช่ครับมันขับได้แค่นั้นครับผม
โอเคเดี๋ยวคืนนี้จัดการได้ทีเดียวเลยคินเลนกับรถอะไรนะ
สี่ซูบารุครับ
ซูบารุสี่ของไดมอนด์เฮดขับได้ร้อยห้าสิบ
ใช่ครับพี่
โอเครู้เรื่องครับรู้เรื่องครับ
ขอบคุณมากครับพี่
พี่ตา
ฝั่งผมต้องเอาเบอร์ให้ไหมครับ
มีเบอร์แล้วป่ะจ๊ะ
มีแล้วครับ
น้องหลุยหัวโตเปมาสิบบาท ไอ้หลุยมันหัวโตจริงนะ
ฝั่งโกดเขาไม่ยินยอมให้ปลด cooldown เข้าออกนะครับแต่เขาออกได้ปกติ
คุยไรเลย
หมายถึงว่าอ๋อตัดตัดคุณโอเคครับ ผมก็เหมือนเหมือนเหมือนกันครับ
โอเคครับ
ได้ครับ
ได้คำตอบแล้วมา
ไปเล่นอันนี้กัน airdrop
ไปดรอปกันเฮ้ยขาดขาดใครห้าคนอ่ะมันโอ้โหไอ้ฟ้าอดเอ้ยฮัลโหลใครดู stream กูอ่ะฮัลโหลน้องบ๊อบสแวักสวยสวยน้องเชียร์พี่นะในทวิตอ่ะ